สวัสดีครับ ผมนายประวีร์ ศรีพรมนะครับ คณะศึกษาศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ เป็นนะครับสื่อในรายวิชานะครับ โลกดาราศาสตร์และอวกาศครับ ซึ่งสื่อนี้มีชื่อว่านะครับ create volcano at home นะครับ ก็ครูจะให้นักเรียนนะครับ สแกน คิว อาร์ code นะครับ ตัวนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ แล้ว คิว อาร์ code ตัวนี้จะนำนักเรียนไปที่แบบจำลองของภูเขาไฟครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่ที่ครูนะครับได้ได้ทำการเซฟไปแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนสแกนเสร็จแล้วและปริ้นมันออกมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นโมเดลแบบจำลองครับ โมเดลแบบจำลองนะครับ เป็นหน้าตาประมาณนี้ เป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับ และครูนะครับจะให้นักเรียนตัดนะครับ ตัดตามขอบเลยของแต่ละชิ้นครับ และติดกาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นนะครับ ตรงช่องว่างๆจะเป็นที่ที่ให้สามารถติดกาวได้ครับ และประกอบกันได้นะครับ ซึ่งเมื่อประกอบกันออกมาแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับนักเรียนจะเห็นได้เลยนะครับ ว่ามันจะมีส่วนต่างๆ ส่วนของชั้นหินต่างๆนะครับ แทรกอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการมุดตัวของชั้นธรณีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลาวานะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นความสูงของระดับภูเขาไฟนะครับ หน้าตาโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประโยชน์ของสื่อตัวนี้นะครับเอ่อนักเรียนจะเกิดทักษะนะครับ ในกระบวนการการประดิษฐ์นะครับ การประดิษฐ์นะครับ ในการทำงานเป็นทีมนะครับ อย่างถ้าครูให้ทำงานเป็นกลุ่มนักเรียนก็จะเกิดทักษะการทำงานเป็นทีมนะครับ หรือบางคนนะครับเอาไปทำที่บ้านนะครับ ก็จะมีเวลานะครับ ใช้เวลาส่วนในการประดิษฐ์เนี้ยกับผู้ปกครองนะครับ ก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครองที่ดีขึ้นนั่นเองครับ และที่ขาดไม่ได้คือนักเรียนนะครับ มีผลงานตัวนี้เป็นของตัวเองนะครับผม โอเค หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ